วันนี้ทุกคนถูกเลือกให้เข้ามาอยู่ณสถานที่แห่งนี้ไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้แปลว่าอดีตชาติบางคนอาจจะเคยอยู่ในที่ดินแปลงนี้มาก่อนวันนี้เขาเลยดึงดูดให้คุณได้มากินมานอนมาใช้ชีวิตในที่ดินแปลงนี้หลายๆคนอาจจะมีโชคลาภซึ่งเมื่อก่อนจำได้ไหมที่ตั้งศาลแม่นางไม้ไว้หลังบ้าน ตอนนี้อาจารย์ทำการถอนออกไปแล้วเขาไปเกิดแล้วนะจากนี้ไปตาจ๋ายายจ๋าจะดูแลพวกเธอต้องรู้กันก่อนว่าศาลหลังนี้เราเรียกว่าศาลพระภูมิศาลพระภูมิในสมัยโบราณก็คือต้นไม้ขนาดใหญ่เธอดูลักษณะก็คือมีตอเดียวมีขาเดียวแล้วก็กลางกิ่งพอโลกเปลี่ยนไปมันไม่ได้เป็นต้นไม้ใหญ่แล้วเขาก็เลยสร้างเป็นทรงแบบนี้ส่วนศาลนี้เราเรียกว่าศาลตาจ๋ายายจ๋าก็คือศาลบ้านคนปกตินี่แหละดังนั้นจะมี4ขาหรือ6ขาหรือ3 4กับ6ได้หมดนะคะทีนี้การไหว้แตกต่างกันไปจำไว้เลยว่าอันนี้คือออฟฟิศ อันนี้คือสำนักงานไม่มีคนประจำแต่คนที่จะประจำก็คือบริวารข้าทาสชายหญิงนางลำก็ไม่ได้มาประจำนอกจากว่าเทวดาตนใดเสด็จผ่านมาปุ๊บถ้าเราตั้งของไหว้ปุ๊บเทวดาตนนั้นก็จะเสด็จผ่านมาประทับเหมือนนั่งอยู่ในออฟฟิศแป๊บหนึ่งจังหวะนั้นแหละถ้าเธอขออะไรท่านจะได้ยินแล้วท่านก็จะไปตรวจบัญชีบุญพวกเธอว่าสิ่งที่เธอขอมันมีสต็อกอยู่ไหมมันมีบุญบาปอยู่ไหมว่าสามารถอนุมัติอนุโลมได้ไหมดังนั้นบอกเลยว่าถ้าจะไหว้พระภูมิหรือพระชัยมงคลเรียกว่าพระชัยมงคลนะหรือถ้าไม่สะดวกปากหรือจำไม่ได้ก็เรียกว่าพระภูมิแล้วกันเนาะต้องจุดธูป16 ดอก จำไว้นะถ้าจะไหว้ศาลนี้เมื่อไหร่16 ดอกไม่เอาของคาว นะคะถ้าจะบูชาท่านบอกท่านเจ้าขาลูกเดือดร้อนเหลือเกินลูกขอพรท่านถ้าสำเร็จดังและท่านให้ลูกลูกจะถวายผลไม้ ไม่มี limit เรื่องจำนวน จะมี1ผล10ผล9ชนิด5ชนิดอันนี้ไม่มี limit สมมุติเธอมีเงาะ1โลก็เอาเงาะ1โลนั่นแหละมีส้มโอ1ลูกก็ส้มโอ1ลูกดังนั้นขอให้เธอขอท่านด้วยธูป16 ดอกนะคะอันนี้นะคะถ้าจะจัดพิธีใหญ่แบบนี้ก็คือ15ค่ำนะคะถ้าวันไหน15ค่ำวันมาฆบูชาวันอาราสาหะบอกเลยว่าเทวดาบินเกลื่อนเลยดังนั้นก็อยากให้แนะนำให้จัดแบบนี้นะ แต่ส่วนตาจ๋ายายจ๋าเป็นมนุษย์ปกติท่านอิ่มทิพย์แต่มีคำถามว่าอ้าวอิ่มทิพย์แล้วทำไมกินหัวหมูล่ะทำไมกินเป็ดกินไก่ล่ะก็ท่านมีบริวารมีคนใช้อยู่จริงๆตาจ๋ายายจ๋าท่านไม่ต้องมากินอะไรแบบนี้หรอกแต่สิ่งเหล่านี้ท่านมอบให้แก่บริวารบริวารคือใครคือคนรับใช้ในบ้านนะคะกับสองผีหน้าบ้าน วันนี้ตาจ๋ายายจ๋าจะไปช้อปปิ้งจะไปประชุมสภาจะไม่อยู่ท่านก็จะบอกผีหน้าบ้านว่าเอ้ยเองเฝ้าบ้านให้หน่อยนะอย่าให้ใครเข้ามาข้างในนะเดี๋ยวจะให้กินไก่ตัวหนึ่งเข้าใจใช่ไหมคะดังนั้นศาลตาจ๋ายายจ๋าสามารถให้ของคาวได้ นะคะสามารถจัดของคาวได้และอันนี้สำคัญมากๆองค์เทพเทวาจะรับข้าวคือแบบนี้เท่านั้น นะคะจะไม่ต้องมีช้อนไม่ต้องใส่จานนะถ้าเวลาที่เธอจะไหว้ตาจ๋ายายจ๋าต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นนะคะ และต้องมีซ้ายขวาก็คือของตาจ๋ายายจ๋าขนมนมเนยได้หมดเลยนะคะ ในสมัยโบราณมีคนสงสัยว่าทำไมเป็นปลาแบบนี้ล่ะอาจารย์ก็ลองนึกถึงเมื่อประมาณ100 ปีที่แล้วอ่ะ มันไม่มีหรอกไอปลาเผาเกลือน่ะจริงไหม ไม่มีไอปลาย่างปลานู่นนี่ไม่มีเมี่ยงปลาพงปลาเผาไม่มีในสมัยโบราณแค่จับปลาได้ตัวหนึ่งเขาก็นึ่งทั้งตัวตับไตไส้พุงก็อยู่ในนี้หมดเลยดังนั้นการตั้งศาลของอาจารย์หรือการไหว้เจ้าที่อาจารย์จะเน้นแบบโบราณจริงๆคุณเห็นไหมว่าศาลสวยงามขนาดนี้แต่ของไหว้แค่นี้ ไม่ต้องเยอะไม่ต้องไปหมดเป็นหมื่นเป็นแสนไม่ต้อง เอาง่ายๆนะขนมถ้วยเดียวหรือห่อเดียวท่านก็รับ เพราะมันแสดงออกถึงความกตัญญูของเราว่าดูมันสิล่ะเงินมันก็ไม่มีมันมีขนมอยู่ห่อนึงก่อนมันจะกินมันเอามาไหว้ฉันก่อนก็จะทำให้ตาจ๋ายายจ๋ารู้สึกเอ็นดูรักใคร่ในตัวเราไม่จำเป็นต้องจัดใหญ่โตหรูหราหมาเห่าวันนี้ออกไปซื้อขนมเค้กได้ก้อนหนึ่งก่อนจะเอามากินเห็นตาจ๋ายายจ๋าให้ตาจ๋ายายจ๋ากินก่อนดีกว่าเธอก็แค่ใส่จานแล้วมาถวายท่านจุดธูปกี่ดอกคะ9 ดอกจำไว้นะ16 และ 9 ดอกพอเวลาเธอไหว้ตาจ๋ายายจ๋าจะเอ็นดูเธอแล้วถามว่าน้ำล่ะคะอาจารย์หนูชอบกินน้ำข้างนอกเป็นน้ำชานมไข่มุกอร่อยมากวันนี้อยากถวายตาจ๋ายายจ๋าก็ทำได้หมดเลยแต่อาจารย์ไม่แนะนำให้ใส่ขวดแล้วเสียบหลอดถามว่าในสมัยโบราณมีหลอดไหมคะ ถูกต้องดังนั้นพยายามใส่แก้วใส่ขัน น่ารักน่ารักชอบกินกาแฟชอบกินชาดำวันนี้กำลังจะยกกาแฟเข้าปากเอ๊ะหันไปดูศาลทำไมเงียบกริบไม่มีอะไรกินเลยชงกาแฟให้ท่านก่อนตาจ๋ายายจ๋าเดี๋ยวเราจะตั้งชื่อท่านนะตาจ๋ายายจ๋าวันนี้ลูกเอากาแฟมาถวายนะ วันนี้ขอให้เป็นวันดีของลูกเลยคุณสามารถถวายอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องเยอะแต่มันจะทำให้ตาจ๋ายายจ๋ารักพวกคุณว่าอุ้ยมันน่าเอ็นดูเนาะมันจะกินอะไรมันกินอร่อยมันก็ยังแบ่งปันให้ฉันได้กินมันเป็นกุศโลบายเราสัมผัสไม่ได้แต่เรารู้ด้วยจิตเรารู้สึกปิติจริงไหมพอเราตั้งเสร็จจุดธูปไหว้เสร็จนั่งเฝ้าเลย กินอิ่มยังหนูจะได้เป็นลูกศิษย์ต่อพอธูปดับหมดปุ๊บตาจ๋ายายจ๋าหนูขอเป็นลูกศิษย์นะเนี่ยปวดแข้งปวดขามากเลยช่วงนี้ปวดหัวบ่อยมากขอให้หนูกินปุ๊บเป็นยารักษาโรคไปเลยนะทุกอย่างอยู่ที่ปากค่ะ อยู่ที่คำพูดของเราอยากรวยก็พูดว่ารวยอยากดีก็พูดว่าดีอาจารย์บอกเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้เขาไม่ได้ปรากฏตัวให้เราเห็นนะแต่เราสัมผัสด้วยจิตเรากตัญญูรู้คุณอาจารย์บอกเลยว่าแล้วคุณจะเจอปาฏิหาริย์จากสิ่งที่คุณไม่คาดฝันนะคะวันนี้ทั้งหมดกี่คนนะพี่16ดอกพี่จุดแล้ว
จุดแล้วเหรอ
จุดแล้ว
งั้นเก้า
อ่ะมาทีนี้พร้อมแล้วนะที่ทุกคนอ่ะทุกคนจุดธูปของ